ดวงประจำสัปดาห์นะครับท่านที่เกิดวันอังคารประจำวันที่1มีนาคมถึงวันที่7มีนาคม2564นะครับสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่ค่อนข้างสวยดีทีเดียวหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาจาก2สัปดาห์ก่อนเนาะสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารในแง่ของการใช้ชีวิตหรือว่าการงานเนี่ยดีทีเดียวนะครับอะไรที่ติดติดขัดขัดอยู่ก็จะได้รับการแก้ไขปัญหานะครับปัญหาต่างๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะบรรเทาลงในสัปดาห์นี้นะครับมีความสุขในการทำงานมากขึ้นสบายเนื้อสบายตัวมากขึ้น บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานหรือโอกาสต่างๆจากบุคคลระดับสูงนะครับแม้ไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยลู่ทางในการทำกินต่างๆกิจการต่างๆก็จะเปิดกว้างมากขึ้นให้คุณสบอกสบใจ นะครับบางท่านอาจจะ ไปถึงขั้นเสริมสวยเสริมหล่อให้ตัวเองได้เลยนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณต้อง มีอารมณ์ที่จะตกแต่งที่อยู่อาศัยใหม่อะไรที่สวยๆงามๆทำแล้วสบายใจก็จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็ขอให้ทำไปเลยฮะนะครับมองที่ด้านของการเงินด้านการเงินยังไม่ควรที่จะติดต่อธุรกิจที่สำคัญในสัปดาห์นี้แม้ว่าอารมณ์ต่างๆจะดีขึ้นนะครับก็ขอให้ระวังปัญหาต่างๆที่อาจจะแทรกเข้ามาได้นะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการเงินที่มันจะมา ทำให้คุณหงุดหงิดบ้างเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการรบกวนใน การเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณนะครับประเภทว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆโทรศัพท์หล่นจอแตกไอ้นู่นไอ้นี่พังนะครับต้องซ่อมต้องบำรุงรักษากันไปนะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ใช่การปรับปรุงธรรมดานะครับมันอาจจะเป็นการปรับปรุงแบบอัปเกรดให้สวยกว่าเดิมให้ดีกว่าเดิมนะครับเงินทองก็จะหมดไปกับเรื่องพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็ทำให้เงินทองเนี่ยมันก็อาจจะติดขัดขาดมือไปบ้างมีเรื่องให้ต้องใช้บ้างนะครับบางท่านนะต้องเตือนไว้นิดนึงเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยใจร้อนพร้อมรบอยู่แล้วนะครับก็ให้ระวังเสียเงินเพราะความใจร้อนวู่วามอยากได้อะไรต้องได้ของมันต้องมีอะไรแบบเนี้ยต้องระวังนะครับท่านที่ทำธุรกิจด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะครับระวังการ ตัดสินใจจากโทสะนะครับความใจร้อนเนี่ยระวังให้ดีเลยนะครับเพราะท่านมีโอกาสที่จะเสียเงินหรือว่าเสียโอกาสเสียเงินเสียทองนะครับก็จากความใจร้อนเนี่ยได้นะครับจึงไม่ควรเป็นสัปดาห์ที่เจรจาเรื่องของการเงินสำคัญนะครับบางท่านนะอาจจะโดนคู่แข่งตัดหน้าตัดราคากันเสียจังหวะเสียโอกาสในการสร้างกำไรนะครับ ก็เรื่องการเงินยังต้องระวังนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเรื่องใจร้อนวู่วามซื้ออย่างเงี้ยวู่วามจ่ายนะครับเรื่องของความรักสัปดาห์นี้คนโสดอาจมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ กับการติดต่องานหรือโคจรมาเจอใครสักคนมาเจอกันด้วยเรื่องงานมีความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะครับมีคนมาแอบดูแอบชอบพอเขาอาจจะยังไม่แสดงตัวนะแต่รู้สึกว่าเขา take care เราพูดคุยกันมากกว่าปกตินะครับชอบพอในน้ำใสอัธยาศัยน้ำใจของตัวเราเองด้วยนะครับถูกใจกันแล้วก็ ถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษามันก็จะอยู่ในที่เรียนในที่นักศึกษา ถ้าทำงานก็ในที่ทำงานส่วนคนที่มีครอบครัวเนี่ยมีแฟนแล้วเนี่ย ผมก็มองว่ามันน่าจะมีข่าวดีที่จะเข้ามาส่งเสริมเรื่องของคู่รักความรักให้มีความ แน่นแฟ้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้โชคดีครับ
ใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ หมอมิ้นอัพคลิปอะไรอัพดวงประจำสัปดาห์จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้วหมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับ